ครับ
ดีใจ
ป้าแดงเป็นมรดกมาไหมครับป้าแดง
ตอนมั่นเรามาถึงแล้วเธอ
อ๋อโอเคป้าแดงลุงหมูป้าสาว
จำได้
โอเคเดี๋ยวป้าแดงอยู่ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์วัดหน้ากันดูแล้วเดี๋ยวรอแป๊บ
ป้าสาวอยู่ไหนจ๊ะป้าสาวลุงหมูมาไหม โอเค เดี๋ยวป้าแดงขึ้นก่อนนะครับจากนั้นก็เป็นลุงหมูป้าสาวนะ
ขอบคุณแล้วก็ขอให้เราทั้งคู่ อายุมั่นขวัญยืนเป็นคู่มีโชคดีตลอดไป มีทายาทที่เป็นที่ที่ ที่เคารพ นะ
โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องนะครับ
ครับ
โอเคพร้อมนะครับมองกล้องนะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
โชคดีเธอไม่ต้องตกนะ
ขอบคุณท่าน